อริยสัจคือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจควรกําหนดรู้สมุทัยคือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ควรละนิโรธคือความดับทุกข์ควรทำให้แจ้ง และมักคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ควรทำให้เกิดขึ้นขันห้าได้แก่รูปคือร่างกายเวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์สัญญาคือความจำมั่นหมายสังขารคือความคิดปรุงแต่งวิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่ตัวตนของเขาสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาทานคือการอบรมจิตให้รู้จักการให้ให้รู้จักการสละศีล คือการอบรมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งปวงสวรรค์คือผลของจิตที่ตั้งอยู่ในกุศลธรรมโทษของกรรมรมคือจิตที่ยังรุ่มร้อนสแสวงหาเพราะการยึดมั่นอยู่ในขันห้าอาน,นิสงในการออกบวชคือทุกนี้จะดับไปทุกอื่นจะไม่เกิดขึ้น ท่านทั้งหลายเมื่อใดที่ท่านรู้จักอกุศลและรากเหง้าของอกุศลกุศลและรากเหง้าของกุศลรู้จักชราและมรณะเหตุเกิดแห่งชราและมรณะความดับของชราและมรณะทางที่จะให้ถึงความดับชราและมรณะรู้จักทุกเหตุให้เกิดทุกความดับทุก ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิท่านทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้สดับว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นเมื่อสดับแล้วย่อมทราบชัดด้วยปัญญาเมื่อทราบชัดด้วยปัญญาแล้วย่อมกำหนดรู้ธรรม